โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย 26 ปีย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว 63.5 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 10 ล้านยูโร รวมดีลนี้อาจแตะ 73.5 ล้านยูโรเลยทีเดียว ดีลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องค่าตัวแพงแต่เขายังได้สวมเสื้อหมายเลข 14 หมายเลขเกี่ยวกับตำนานอย่างเธียร์รี่ อองรี บอกเลยว่านี่คือความกดดันและความคาดหวังในระดับสูงสุด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เราจะพาไปดูการเปิดตัวของกองหน้ารายใหม่ของอาร์เซนอลวิกเตอร์โยเครสที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ให้กับสโมสร แม้ยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่วินาทีเดียว หลังจากมีข่าวลือมาเป็นเดือน ในที่สุดวิกเตอร์โยเครสก็เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ โดยดีลนี้ถือว่าใหญ่โตสมกับที่แฟนบอลรอคอย เพราะโยเครสย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนโดยค่าตัวเบื้องต้น 63.5 ล้านยูโร และอาจเพิ่มเป็น 73.5 ล้านยูโร หากรวมโบนัสตามผลงาน เขาเซ็นสัญญายาว 5 ปีเต็มกับทีม และไฮไลท์สำคัญก็คือ เขาได้รับมอบเสื้อหมายเลข 14 ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นเบอร์ของตำนานอาร์เซนอลอย่างเธียร์รี่ อองรีนั่นเอง การได้หมายเลขนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสัญลักษณ์ครับ แต่มันคือความคาดหวังระดับสูงที่ทั้งแฟนบอลและสโมสร ต่างมองว่าเขาจะมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมคนใหม่ของยุคนี้ แม้โยเครสจะยังไม่ได้ลงเล่นให้ปืนใหญ่แม้แต่วินาทีเดียว แต่เชื่อไหมครับว่าเขาได้สร้างสถิติใหม่ให้กับอาร์เซนอลไปเรียบร้อยแล้ว ตามรายงานของ The Athletic เว็บไซต์ข่าวกีฬาชื่อดังระดับโลก ระบุว่ายอดขายเสื้อของโยเครสในวันเปิดตัวทำลายสถิติของสโมสรทันที พูดง่ายๆก็คือ เขาคือนักเตะที่มียอดขายเสื้อเปิดตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอาร์เซนอลมากกว่าทุกคนที่เคยย้ายมาสวมเสื้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมซุตโอซิล อเล็กซิสซานเชส โอบามิยอง หรือแม้แต่กาเบรียลเชซุส แม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขแบบเป๊ะๆว่าขายไปกี่ตัว แต่แหล่งข่าววงในยืนยันตรงกันว่ายอดพุ่งแบบถล่มทลาย ชนิดที่ทีมงานร้านค้าแทบไม่ทันเติมของเลยทีเดียว ที่น่าสนใจก็คือ เสื้อที่ขายดีที่สุดคือแบบที่ปักชื่อ Gyökeres 14 พร้อมตราแขนแข่งพรีเมียร์ลีก ซึ่งแปลว่าแฟนบอลไม่ได้แค่ซื้อเพราะกระแส แต่เชื่อว่าเขาคือคนที่จะเปลี่ยนแนวรุกของทีมได้จริง จะเรียกว่าโยเครสเปิดตัวด้วยปรากฏการณ์ก็คงไม่เกินจริง เพราะเขาทำให้คนทั้งโลกหันมามองอาร์เซนอลได้อีกครั้งตั้งแต่ยังไม่แตะสนาม คำถามก็คือทำไมแฟนบอลอาร์เซนอลถึงตื่นเต้นกับวิกเตอร์โยเคเรสขนาดนี้ เหตุผลแรกเลยครับ ฟอร์มของเขากับ Sporting Lisbon ร้อนแรงแบบสุดๆ ซีซั่นที่แล้ว เขายิงไปถึง 29 ประตู กับอีก 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการ เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องทั้งพละกำลัง ความเร็ว การจบสกอร์ และเกม pressing อีกจุดที่แฟนบอลชอบมากคือ เขาเล่นสไตล์ดุดันแบบที่ปืนใหญ่ขาดหายไปนาน ใครที่ดูอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะรู้ว่าเราขาดหน้าเป้าแบบธรรมชาติที่อยู่ในกรอบเขตโทษ แล้วจบสกอร์ได้เด็ดขาด และแน่นอนครับ เบอร์ 14 ที่เขาได้รับก็ยิ่งสร้างความหวังให้แฟนๆ ว่านี่อาจเป็นคนที่เติมเต็มช่องว่างของอองรีได้จริง ๆ พูดได้เลยครับว่าแฟนๆ ไม่ได้แค่ตื่นเต้นจากชื่อเสียง แต่พวกเขาเชื่อว่าโยเคเรสจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่จะทำให้แนวรุกของอาร์เตต้าสมบูรณ์แบบ คำถามที่แฟนบอลรอคำตอบอยู่ตอนนี้ก็คือโยเคเรสจะได้ลงสนามนัดแรกเมื่อไหร่ เกมถัดไปของอาร์เซนอลคือแมตช์พรีซีซั่นสุดพิเศษ เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ฮ่องกงในวันพฤหัสบดีนี้ แม้มิเกลอาร์เตต้าจะยังไม่ได้คอนเฟิร์มแบบชัดเจนว่าโยเคเรสจะได้ลงหรือไม่ แต่จากการที่เขาเดินทางไปกับทีมและลงซ้อมอย่างเต็มรูปแบบ แฟนๆ ก็มีสิทธิ์ลุ้นเห็นเขาลงสัมผัสสนาม ไม่ว่าจะแบบตัวจริงหรือสำรอง และถ้าได้ลงจริง นี่ก็จะเป็นนัดแรกที่แฟนบอลจะได้เห็นว่ากองหน้าค่าตัวเกือบ 75 ล้านยูโรคนนี้ จะเข้ากับระบบของอาร์เตต้าได้แค่ไหน การมาของวิกเตอร์โยเคเรสไม่ได้มีแค่ค่าตัวแพงหรือกระแสแรง แต่เขากำลังแบกรับความหวังของแฟนอาร์เซนอลทั่วโลกเอาไว้ด้วย แฟนบอลคาดหวังว่าเขาจะกลายเป็นกองหน้าตัวหลักที่ช่วยแก้ปัญหาจบสกอร์ไม่คม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของทีมในฤดูกาลก่อน ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย อาร์เซนอลต้องการหัวหอกที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่ และโยเคเรสมีศักยภาพที่จะทำแบบนั้น นี่คือก้าวสำคัญในเส้นทางลุ้นแชมป์ และถ้าเขาปรับตัวได้เร็ว เขาอาจเป็นจิ๊กซอว์สุดท้ายที่พาอาร์เซนอลกลับไปยืนจุดสูงสุดของอังกฤษ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าโยเคเรสจะยิงได้กี่ประตูในซีซั่นแรกกับอาร์เซนอล คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BallTrue ด้วยนะครับ เราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ